สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่าพามาเที่ยวที่ ริมมหาสมุทรนะคะ มหาสมุทรนี้คือมหาสมุทรแอตแลนติก นะคะ อยู่ขั้วโลกเหนือนะคะ อยู่ไกลๆไกลๆบนข้างบนข้างบนแผนที่นะคะ ถ้าเราอยู่เมืองไทยเราต้องกระเถิบตา สายตาเราขึ้นไปข้างบนข้างบนแผนที่นะคะ แล้วเราจะเห็น แผนที่ที่เป็นสีขาวนะคะ <coughs> สีขาวนั่นคือ <coughs> ขออภัยค่ะ ภูมิแพ้ขึ้นนะคะ นี่ภูมิแพ้ขึ้น <laughs> เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำทะเลนะคะ แต่ว่าจะแพ้ภูมิแพ้ขึ้น บนแผนที่นะคะ จะมีบริเวณที่เป็นสีขาวนะคะ คือเทือกเขาน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าจะอยู่ตรงขาวๆเล็กๆนะคะ ประเทศเล็กๆ อยู่กลางมหาสมุทร มี ภูเขาน้ำแข็งอยู่กลางประเทศนะคะ สีขาวๆในแผนที่นะคะ แล้วตรงนี้เราจะเป็นริม มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ แต่ว่าไม่เคยมาเจอตอนน้ำลดขนาดนี้มาก่อนนะคะนี่ นู่นค่ะ รถเราจอดอยู่ข้างบนนู้นนะคะ ตรงเสาไฟนะคะ รถจอดตรงเสาไฟแล้วเดินมา ทุกทีน้ำทะเลมันจะหยุดแค่ตรงที่แม่ยืนนะคะ ที่มาหลาย ๆ ครั้งนี่คือน้ำทะเลจะหยุดตรงที่แม่ยืนนะคะ แล้ววันนี้น้ำทะเลมันลดมามากเลยนะคะนี่ ลดมามากจนเห็นชายหาดสีดำเลยอะ่ะ โอ้โหเหลือเชื่อเลยวันนี้สวยมากเลยถ้าไม่ได้มาวันนี้นี่เสียใจนะเนี่ย ดูค่ะ โอ้ อันนี้เป็นสาหร่ายนะคะนี่ สาหร่าย สาหร่ายทะเล นี่ค่ะ กลิ่นมันจะเหม็นนะคะ กลิ่นเหม็นมากเลย กลิ่นทะเล นี่ค่ะ กลิ่นเหม็นมาก มันจะเหม็นทะเล มันจะเหม็นคาวนะคะ สาหร่ายนี้ เขาเอาไปสกัดนะคะ เป็นวิตามิน นี่ค่ะ
วิตามินสูงมากสาหร่ายอันนี้
วิตามิน วิตามิน ดูค่ะ บางคนเขาเอาไปใส่ในอ่างน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าเอาวิตามินจากสาหร่าย เอาไขมันจากสาหร่าย มันจะมีดอกนะคะ มันจะมีดอกแบบเป็นตุ่มๆ มันเป็นตุ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็ไปใส่ในอ่างอาบน้ำเรา มันก็จะเป็นแบบ ออยน้ำมันอะออกมาให้ผิวเรานุ่ม สวยงามนะคะ กลิ่นมันโอ้โหกลิ่นมันแรงกลิ่นทะเลเนาะกลิ่นมันก็เหม็นนะคะ แต่ว่าบรรยากาศมันสดชื่นมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศสุดยอดมากเลย ถ้าเราตาดีนะ เราก็จะเห็นหอยแมงภู่ หอยแมงภู่มันยังไม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้มันก็จะเป็นสาหร่ายอยู่ที่อยู่ใต้น้ำนะ นึกดูสิน้ำมันลงมากขนาดไหนเนี่ย ให้เรามาเห็นสาหร่ายมันเนี่ย สุดยอดมากเลยอ่ะ
ปูนะเนี่ยหาปู
นะมีปูไหมหาสิ เผื่อมีเผื่อมี เผื่อมีปู น้ำลงมากเลยอ่ะอุ้ยสวยสวยสวย สวยมากเลย ดูกิ่งอันนี้ดิ กิ่งสาหร่ายนี่นี่นี่ ใบมันนะเหมือนใบบอนเลยนะคะ ดูดิ เนี่ย ใบมันสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ กิ่งมันเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ถ้าเขาไปสกัด
ดูใบเนี่ยเห็นไหม
ใบอย่างเบ้อเร่อเลยเนาะ ถ้าเขาเอาไปสกัดเป็นวิตามินนะคะ ขายแพงนะคะ ที่ไอซ์แลนด์ขายวิตามิน จากไอ้พวกธรรมชาติพวกเนี้ย แพง เพราะว่ามันใช้กรรมวิธีสกัด เราเห็นของแบบนี้ไม่มีค่านะคะ แต่พวกนักวิทยาศาสตร์มันเอาไปสกัดเป็นวิตามินแล้วมันมาขายแพง แต่มันเป็นของจริงๆที่แบบธรรมชาติจริงๆนะ ดูดิ
ธรรมชาติให้มา
เออ ธรรมชาติให้มา ธรรมชาติ ประโยชน์ของมันเยอะแยะ แม่หนาวนะคะ แม่สงสัยไปรออยู่ในรถ <laughs> เดี๋ยวเบนเข้าใจสู้นะคะ เขาไปเนี่ย เขาลุยอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม น้ำทะเลหนาวนะคะ ไม่ได้ไม่หนาวนะนี่ น้ำเย็นนะ ดูค่ะ ริมมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ไม่ใช่ทะเลธรรมดานะคะ ริมมหาสมุทร แอตแลนติก
แต่น้ำวันนี้ไม่เย็น เพราะว่าวันนี้บวกเท่าไหร่ไม่รู้
อุณหภูมิไม่หนาวมากนะคะ แต่ว่าเขาใส่กางเกงช้างนะคะ ใส่กางเกงช้าง มาเดิน แล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงน่องข้างในด้วย แสดงว่าอากาศดีนะคะนี่ ไอซ์แลนด์อากาศดีมาก กางเกงช้างตัวเดียวเอาอยู่ ดูค่ะ มองไปทางนู้นนะคะ สุดลูกหูลูกตา มหาสมุทรนะคะ อยู่คนเดียวเป็นเกาะไม่ติดกับใคร ไม่มีใครมาใกล้เราเพราะเราอยู่ในเกาะ <laughs> เราเป็นชาวเกาะ <laughs> เราเดินทางเราต้องใช้เครื่องบินนะคะ ถ้าเราจะไปต่างประเทศ ต้องขึ้นเครื่อง เราอยู่เกาะที่ไกลมาก ไกลมากจริงๆ นี่ค่ะ วันหยุดนะคะ วันนี้ก็ ไม่ต้องมีธุระอะไร มาเดินปล่อยอารมณ์ มารับพลังจากธรรมชาติ รับพลังจากทะเล
ธรรมชาติบำบัด
รับพลังจากลมทะเล ที่เมืองไทยมันจะเป็นชายหาดสีขาวเนาะ เด็กๆก็จะวิ่งเล่นกันเต็มนะคะ แต่ที่ไอซ์แลนด์มันจะเป็นชายหาดสีดำนะคะ เพราะว่า มันเป็นภูเขาไฟเนาะ สมัยก่อนภูเขาไฟมัน เยอะ หินทรายมันก็ไม่ได้ขัดสีฉวีวรรณมาก เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินใหม่นะคะ มันก็เลยเป็นสีดำ ทรายหินต่างๆมันเลยเป็นสีดำ มันยังไม่เป็นสีขาว แต่ตรงนี้นะคะ นี่บริเวณชายหาดตรงนี้ มันพิเศษกว่าที่อื่นๆที่ว่าเคยพาไปในคลิปก่อนๆนะคะ เพราะว่า ตรงนี้มันมีชายหาด ที่จะเป็นสีขาวนี่เนี่ย มันมีนิดนึงสีขาวสีน้ำตาลให้เราได้เห็นนี่เราก็ ดีใจแล้วนะคะ <laughs> แค่นี้เด็กๆก็ดีใจแล้วได้วิ่งเล่นนะคะ เดี๋ยว summer นะคะ เดือนหน้า นี่ก็จะมีเด็กๆมาวิ่งเล่นแถวเนี้ยเต็มแหละ เพราะว่าเดือนหน้ามันจะมีแดด แล้วก็อากาศก็จะดี อุณหภูมิมันก็จะประมาณสัก 15 องศาอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้มันยังหนาวอยู่นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 10 ประมาณ 8 มันยังเป็นเลขตัวเดียวที่ยังหนาวๆอยู่นะคะ ถ้าเดือนหน้านี่จะเป็นเลข2ตัว เลขอุณหภูมิ2ตัวที่มันไม่หนาวเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ นานๆทีจะได้เห็นชายหาดแบบนี้นะ ที่เราเห็นแต่สีดำนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย นานๆจะมีโอกาสได้มาเห็นนี่ บางคนอยู่ 20 ปียังไม่เคยมาเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย ดูสิ ก้านมันใหญ่มากเลยนะนี่ ก้านสาหร่าย ใหญ่มาก ดูดิ เห็นไหมเยอะแยะ สวยงามบรรยากาศดี โอเค คลิปนี้นะคะ ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ใหม่อีกนะคะ เจอกันนะคะอีก เซบลาส เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ